รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
หนังเด็ด แนวโรคจิต แอบสะกดรอยตามนักเรียน แถมยังตั้งกล้องแอบถ่าย เธอเข้าไปในห้องน้ำ เธอโดนโรคจิตเดินตามเข้าไป แล้วจัดเธอคาห้องน้ำ เธอจะหนีได้หรือไม่ รับชมกันแบบเต็มๆได้นะครับ บอกไว้ก่อน เรื่องนี้จบแบบหักมุมเล็กน้อย รู้หรือไม่ ฝรั่งที่เป็นผลไม้เนี่ย ให้พลังงานประมาณ 60 กิโลแคลอรี่